สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map BATHTUB UNIVERSE Definitive Edition นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดต วิธีปลดล็อกตัวละครแก๊งไททันปลดยังไง และก็จะพาไปดูวิธีฟาร์มนะครับว่าถ้าเราฟาร์มแบบ step สายฟรีนั้น จะฟาร์มยังไงให้ลุ่งนะครับป่ะไปกันเลย ต่อไปนะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีฟาร์มสำหรับสายฟรีนะครับ เมื่อเราได้ unit ที่ชื่อว่าเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่มาแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ตัวนี้เลยแล้วก็ไปเลือกเซิร์ฟเวอร์ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ Beginner นะครับ Beginner คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบไม่มีแก๊งไททันเลยนะครับ ถ้ามี ไททันเขาจะอยู่ไม่นานครับ จะอยู่ประมาณสักไม่เกิน 3 นาทีนะครับ น่าจะโดน free kick ออกแล้ว มาดูหลักการ ตัวไหนใกล้ตายก็ไปยิงตัวนั้นนะครับ อยากจะบอกว่า ง่ายมากครับ ผมลองเล่นดูแล้ว คือตัวไหนใกล้ตายใช่ไหมครับ เราก็ไปยิงตัวนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็น unit ที่ตัวเล็กตัวน้อยหรือตัวใหญ่อย่างไมเคิลแจ็คสันตัวนี้นะครับ โอ้โห อันนี้เขา up speed นะ แล้วคราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเล่นอาปาเช่หรือตัวเฮลิคอปเตอร์ยังไง ให้เป็นผู้เล่นระดับ pro player นะครับ ง่ายมาก unit ตัวนี้เขาจะมีความพลิ้วนะครับ status ผมแนะนำให้อัพ damage เต็มแล้วก็ตามด้วย speed นะครับ ถ้าเจอ ตัวอย่างเช่นไมเคิลแจ็คสัน ตามไล่ตีตูนะครับ ให้กด F แบบเพดานทิ้งดิ่งลงมา แล้วก็กด F อีกหนึ่งที มันก็จะบินต่อนะครับ แล้วเราก็บินหนียิงตอด บินหนียิงตอดแค่นี้แหละครับ step ของเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่นะครับ เห็นไหมเมื่อเขาเบื่อตามแล้ว เราก็ไป last shot เขาเลยครับ แค่นี้แหละครับ คือวิธีฟาร์มสำหรับตัว unit ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งเลยที่อันดับหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมไปถามเข้ามาครับ และน้องก็ได้แนะนำตัว unit ตัวนี้ด้วย ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับ ผมลืมชื่อครับ ต้องขออภัยด้วยไม่งั้นผมจะให้เครดิตน้องทั้งสองคนเลย ถ้าน้องมาดูคลิปนี้บอกชื่อมาหน่อยนะครับ ชื่อนี่ผมจำไม่ได้ครับ เยอะอ่ะมาต่อครับ เมื่อเราฟาร์มได้ตังจำนวน300,000 ล้านไม่ใช่นะครับ ประมาณสัก10,000หรือมีตังที่จะปลดล็อกพวกไททันและหรือซื้อพวก unit quest ต่างๆ ที่จะปลดล็อกไททันทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่า ถ้าปลดล็อกจะใช้ตังและเงื่อนไขเท่าไหร่นะครับป่ะไปกันเลย ต่อไปนะครับผมก็จะมาซื้อ Titan Cameraman นะครับ ดูซิว่าจะซื้อได้ไหม มาดูเลยก่อนอื่นผมขอเช็ค quest daily นะครับ เอ้ยไม่ใช่ shop พูดผิด เอายังไม่ถึงเวลานะครับ กดกลับก่อน back to main menu นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ daily mission โอ้โห ฆ่าแก๊งไททัน ค่อยว่ากัน ปล่อยครับ ยากอยู่ มาดูเลยครับว่าผมจะซื้อได้ไหม เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่แบบว่ารวมมิตรเลยนะครับ ทั้งไททันตัวเล็กตัวน้อย รวมอยู่ในนี้เลยมา ก่อนอื่นนะครับ ผมจะปลดล็อก Titan Cameraman ก่อนนะครับ เขาชื่อว่า Titan Camera Guy นะครับ Camera Guy ก็คือเงื่อนไขจะปลดล็อกเป็นเจ้าของไททันเอ้ยไม่ใช่ เป็นเจ้าของ Camera Guy เป็นเจ้าของ Large Camera Guy เป็นเจ้าของ CCTV ไซเดอร์แล้วก็เป็นเจ้าของ CCTV Apache นะครับ เงื่อนไขผมครบแล้ว คราวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ 7,750 ดอลลาร์นะครับ มาผมมีตังค์ 8,852 ดอลลาร์ครับ ซื้อเลย Are you sure you would like to pay for Titan Camera Guy with 7750 ดอลลาร์โอเค yes wing thank you โอเค ได้มันแล้ว select เลือกแล้วครับ มาดูกันว่า โอ้โห มันเยอะไปไหม มา คราวนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ไหม รู้สึกมันไม่ขึ้นแฮะ ดังนั้น select mob ใหม่นะครับ เห็นมันทำกันจังนะครับ เมื่อคืนพอดีผมไปฟาร์มแล้ว ผมไปเจอที่ผู้เล่นเขาใช้ที่แบบว่าเลือกตัวแบบเริ่มต้นแล้วก็ไปเปลี่ยนไททันทีหลังนะครับ แต่เขาก็อยู่ไม่นานนะเขาก็โดนถีบออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อน คราวนี้ผมจะมาลองว่าจะทำแบบนี้ได้ไหม ก่อนอื่นนะครับ return ก่อนไม่ใช่ดิ เราต้องเลือกตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยอาปาเซอาปาเซ่แล้ว ดูซิขึ้นไหม ไม่ขึ้นแฮะ หรือผมเลเวลเยอะละเลเวลผม 60 นะครับ status อย่างที่บอกเลย อย่างตัวนี้นะครับ เห็นไหม damage บวก 10 speed บวก 2 เลือดไม่อัพนะครับ เพราะเลือดนะผมสามารถโกยแล้วไปกดเริ่มต้นใหม่ได้ นี่แหละคือ trick ของผมนะครับ ที่ใช้ตัว CCTV Apache ในการเก็บเลเวลและก็ฟาร์มตังนะครับ มา เดี๋ยวออกเข้าใหม่ดูซิว่ายังได้ไหม เห็นเมื่อคืนผู้เล่นต่างประเทศ มันทำกันเยอะมากนะครับ มา เดี๋ยวกดเริ่มเกมใหม่ก่อนนะครับ ดูซิว่าจะให้ผมไปอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน Titan Raid Server นี่ recommend for beginner รีบกดก่อนครับ ก่อนที่จะเลือกไม่ได้เมื่อผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ beginner ใช่ไหม แล้วคราวนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน select mob เป็น Titan Cameraman ดูซิว่าจะอยู่ได้กี่นาที select ละ ได้ไหม ได้ไหม Return return ปุ๊บ spawn ดิครับเลเวล1 spawn ได้ไหม เฮ้ย ไม่แจ้งเตือนอะไร โอ้ยทำไม่ได้แล้วครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมารีวิว Titan Cameraman เวอร์ชัน1.0 นะครับ ว่ามี skill อะไรมั่งเลเวลเริ่มต้นเล่นยากไหม มา ไปกันเลยครับ โอ้ยกว่าผมจะฟาร์มได้ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันนานอยู่นะครับ อ่ะ skill แรก กด 1 ต่อยหน้า skill 2 stomp เป็นการกระทืบพื้นนะครับ จึ๊ก cooldown ค่อนข้างนานนะครับ น่าจะประมาณ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยังไม่มาอีก 11 12 3 4 15 15 วิครับ โอ้กว่าจะง้างไปเขาหนีออกแล้วครับเอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเดี๋ยว skill 3 เป็นการปล่อยพลังงานที่อยู่หน้าอกนะครับ คือแกนพลังงานสีฟ้านั่นเอง กด 3 ครับ แล้วกดค้างค้างใช่ไหม เอิดโอ้หมดเสียงหมด โอ้นานอยู่นะครับ โอ้ประมาณ 10 วิได้นะครับskill 4 กดเลข 4 แล้วกดคลิกนะครับ หรือกดตีปุ๊บเป็นการดึงโลกมาครับ This is Spartan ต่อไปเป็นการใช้งานจริงว่า Titan Cameraman เลเวลเริ่มต้นนั้น สู้เขาได้ไหมโอ้ย speed ช้าอย่างงี้อ่ะโอ้โหก็จะเดิน วิธีเคลื่อนที่เร็ว กด F Jetpack ไปแล้วครับ ไปแล้วอ่านงานอ่านโอ้โห speed 2 เป้าหมายคือ Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงนั้นปะทะกด F ลง แล้วก็ใส่หน้า เอาทำไมต่อยไม่โดน ต่อยโดนไหมโอ้ต่อยโดนอยู่คือใส่หน้า เอ้ยกันแหละเออไม่ต้องหนีครับ เพราะผมจะตามไม่ทันครับ เออ ต่อยหน้า ใส่เข้าไป เออ เออเออเออโอ้ชนะแล้ว โอ้ก็จะชนะ ตามจริงอ่ะเขาแบบ step ถอยหลังยิง step ถอยหลังยิงผมตีเขาไม่ได้นะ เพราะว่าผมค่อนข้างช้านะครับนี่อย่างตัวนี้เนี่ยยิงต่อยิงต่อได้นะครับ มาเราไม่สนครับ ไปปะทะต่อครับมือ Titan Camera อย่าปะทะกับ Titan Camera ล่างนู้นนะครับ จะเป็นยังไง ผมเลเวล 4 อยู่นะครับ แล้ว status ผมยังไม่ได้ up นะ โอ้โห มันก็เลือดเต็มสิครับ แสดงว่าเขาตายละ เราต้อง step แถว 2 เวลาเขามั่วอยู่ค่อยไปใส่กับเขาโอเค คราวนี้ผมก็จะไปใส่โอ้เลือดเต็มเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไปอย่างนี้แหละ แล้วก็แกพลาดเอ้ยทำไมไม่ปล่อยอ่ะ เอ้ยไม่ปล่อยอ่ะ โอ้ย ไม่ปล่อยเออไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อย ต่อยหน้าแล้วกัน skill ต่อยหน้ามุดดิน โอ้มันมุดดินไปเลยเนี่ยไปกันโอ้ บินกันเอาติดต้นไม้ ไอ้คนนี้ก็ ต่อยหน้าหน่อยขอต่อยหน้าหน่อยอย่ายิงแล้วหนีนะเฮ้ยทำไมผม ต่อยหน้าโอ้เพื่อนไม่ต่อแล้วหนีแหละไม่เป็นไรครับมาเห็นไหมนี่คือการใช้จริงนะครับถ้าเจอกับผู้เล่นที่แบบเขาเล่น safe แล้วเขาเล่นเอาแต้มจริงผมว่าสู้เขายากนะ ดังนั้นเราจะต้องเล่นกับห้องคนที่เขาแลกกับเรานะครับผมว่าคุ้มว่าแล้วไป ต่อยหน้าเอ้ยต่อยหน้าต้องแลกกันนี้ละมามัดต่อมัดอึด ต่อยหน้า Titan Camera ต่อยหน้า ต่อยหน้าเอาทำไมหนีล่ะท่าน โอเค เมื่อเราไม่ตีกันจะตีเหรออ่ะโอเคมาลองหน่อยดูสิ Titan Camera vs Titan Camera จะเป็นยังไงครับฮุบพลังต่อยต่อยไม่มีคนยุ่งครับอ่ะมัดต่อมัด มันเล็งหน้าไม่ได้เล็งปลายคางได้ไหมไม่เป็นไร เอา ต่อยต่อย <laughs> ดูสิแกนพลังงานผมไม่ใช้แล้วอ่ะผมแลกหมัดกับเขาดีกว่า เอ๊ะอ่ะโล่หน่อยฟืบช่วยอะไรได้โล่โล่ โล่ เมื่อผมสู้ไม่ได้ผมใช้ step โกยแล้วหนี <laughs> มาไปปะทะกับแก๊ง Skibidi ดีกว่าพวกเมื่อเราตีกันแล้วผมจะแพ้เอ้ามันแหลกนี่ เอ้ย พลังโล่โอ้เห็นไหมล่ะ เขาตีกันเราก็ต้องแถวสองต่อยหน้าเอาทำไมยังไม่ตี ต่อยหน้าอู้ ต่อยหน้าแกนพลังงาน เฮ้ยเพื่อนแถวสามแล้วคราวนี้มาขออีกหมัด ต่อยหน้าต่อยต่อย <laughs> ต่อยตูดนี่แหละตูดตูดเอา ตูดตูด ชนะแล้วโอ้ชนะจริงป่ะเนี่ยดูเขาโดนลาไปแล้วโอ้โหเมื่อผมเกือบตายไม่เป็นไรเพื่อนมาตีผมทีนี่นะครับสรุปรีวิว Titan Camera เท่าที่ผมเล่นดูแล้วเหมาะกับ คนที่เขายอมแลกกับเรานะครับซึ่งมันน้อยมากที่เขาจะแลกกับเรานะครับเห็นไหมเขาแลกกับเราฮะมา ขอลอง test แกนพลังงานหน่อยแรงไหมเอ้ยเบงขี้เอ้ยโดนไหมนะ โดนไหม โอ้ยทำไมมันลดน้อยจังเลย หรือเพราะยังไม่ได้ up status หมดละแค่นี้เหรอโอ้เจอตาเลเซอร์แล้วต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าเพื่อนอย่าถอยดิเดี๋ยวผมต่อยไม่โดนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอาเพื่อนหัวโขกด้วย ได้ EXP ไหมเฮ้ยเพื่อนกดออกเกมเหรอ อุตส่าห์แลกกันมาขออีกทีขอเหยียบหน่อย เหยียบไม่โดน ต่อยหน้าก็ได้ต่อยไม่โดนหมัดมันอยู่สูง เพื่อนขอเหยียบหน่อยอ่ะให้ยิงเลยอ่ะทำ quest ป่ะไม่เป็นไรครับขอส่งท้ายกันผมไม่ตายสักทีอ่ะไหนขออีกตัวหน่อย ตัวไหนก็ได้โอ้ยเจอ missile เดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อน เขายอมแลกกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปแลกกับเขาก่อน เพื่อเป็นการที่จะให้เขาได้ฆ่าผมด้วยครับเผื่อเขาทำ quest นะใครอยากฆ่าเชิญครับเชิญเร็ว มา ต่อยหน้าเหยียบ ต่อยหน้าโอ้ได้เลเวลเฉย <laughs> มาลาดครับเอ้ย Skibidi Star Wars นี่เมื่อผมอยากต่อยกับ Darth Vader เวอร์ชัน Skibidi Toilet ขอหน่อยต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าอ่ะเอาตัวนี้แหละอ่ะ ฮึบฮึบฮึบหมัดเดียวโอ้ยได้ XP พอดี นี่แหละครับ Titan Cameraman ผมเล่นแล้วเหนื่อยอ่ะปกติผมจะเล่นตัวพิ้วๆที่แบบว่าตอดๆแล้วนี่นะครับมาเล่นตัวไททันที่แบบเคลื่อนที่ช้าแบบนี้ก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเป็นไงกันบ้างใครที่อยากได้ Titan Cameraman ก็ลองปลดล็อก quest แล้วไปซื้อมาเล่นดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ